หน้าบาดเดียววันนี้ตื้อดอกไม้เต้นผึ่งและหันอยู่ลายลายจะปุนคุณและนายพร้อมจองอูปภากา ว่าด้วยพี่น้องข้าคุณหลักวงศา จึงอันฟุ้งเอาอาและโวจุนไตบาน มีอยู่ล้อมปังข้างจึงตุนดอกโคตานไลในยะในยานพระการพร้อมโคตานนี่หลายสิ่งโจกันตกแต่งตานกูเจอยายขับทุ่มทอง
啊，
หน้าบาดเดียววันนี้กองเป้งโหและตาปิกาตุ่นเงินใบและลายซ้ำทุกสิ่งใดต้านซ้ำจึงตุ่นดอกเงินใบ มีตังสักโตผ่าเมืองไทยและเงินอ่อนเอามาหอยเจพร้อมติ้งคอกข้าวใส มีตังเตียนไข่พร้อมกับไฟและเคตันโดยวานผ่านโคตรเขาจึงตึงปากตักเค มีเจเก่าสะทาสื่อใส โจกันโจกันห่างเฮียนไว้จึงผักสุนก้อนโห ครอบโคไล่ใส่ห้าวป้อมตุนจองหูกันหน่อยตึงจองแคบพุงใส่ซ้ายหอยป้อมลุงและสองไฟ ดูง่ายเตหาแหงโคตานสมาใส่บ้านบ้านไว้ในเฮินก็ปอใส่เฮิน
เบิดใจมึงอ่ะเอาสากูนี่ยันเขาบ่หามึงสั่งไป เงินบ่คืนนี่ ได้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 อีกคนนึงเอาเลย
หน้าบาดเดียววันนี้จีดอกสอนเมืองโหและจีของดอกขาว นางเสไดเด็ดปันลูกหลานสาวอาจอบสองภาค นี่มีอานิสงส์ได้ไหลหลังเขา จะได้หังจึงดี แต่นี่นาทีสาสีไว้วันตา ปากันโน หน้าบาดเดียววันนี้นางขึ้นมาโคกเขาไหวนบน้อมลูกเกี่ยวเกิดขึ้นในเมื่อตาและเอาตุนโตและอยู่ไปในดองสิบเดินใดติ้มพอคุณจากกาไก่ มือสาลายลอยใหญ่ใหญ่และติ้มหอน้องบอกและพ่อเบเกิดใจ อย่าเบอร์ยอดใส่ใจและแห่งใจนอนดุง ก็จะเมาเอาน้องไว้ที่โหใด จึงที่มาลองเอาพี่จางไล่และออกมาเอาไอ น้องบอกพ่อเบเกิดมาเอา ดินเจ้าเป็นโหใด ก็ลดห้องปอก
เออ เออ把车你是买成个了。
หน้าบาดเดียววันนี้ยกออกกูเสแล้วและเอาแขนมาปัน วันวันได้กินนุ่มและบ่ขาดเมบ่ทายาดได้กินจีนแต่เมื่ออยู่ในเดิน
啊，没得了，你出来叫呀，
โหใจตึงและเปิ้นได้กิน
快慢慢去了个，
เกอลาเขาจี ได้กินกาน้ำมีแห่งและกับยอดไว้คุ้ม
那个
ก็จึงไปหาปลากุ้มแล้วมาโคย่างเขียว พอเอวเต่าคู่มือเลี้ยงเมกำเดินก็บ่อยู่หออยู่เฮินลุงไข่ได้ตกย้อนเออ่อนยางแดงพอหักใจเหมือนแสงและหามีกะกำไห้ ถึงเบอร์ใดจึงแล้วกำไห้เจงให้อายุสิบสองไปแล้วไกลคุ้งควายเขาอารามและไปโบสถ์
เราลบแล้ว เราแบบจบเลย มันไหนก็เรียวลงอะไร
กองทำเจ้ายกหูและเครื่องโบสถ์วันตาบอกก็มาปิ้นกังหาและโบจุ่มปีน้องเมก็มาปิ้นกังยอมโศกผาและมาเฟกปิ้นกุ้มมีตังทุงป้าพร้อมแคบย่างจองไม่
มันไหนเลย มาหลอกจ้าของมาหลอกจ้า
สีใสเสียงตึงซ้ำตึงโมกโหแดง
ซุปเปอร์ กูใจเชื่อกูใจเชื่อลูกเคย ชุบเชื่อมันมันไม่ชอบ
หน้าบาดเดียววันนี้มีตังของแป้งพร้อมตึงมีตังของแป้งพร้อมตั้งบนโหเค
那破打个打个是啥个？我钱都不没有。
มีตังผ่าปาดพร้อมมีสหางกำปุน มีตังสุวรรณปตาผ่าปกโหยอมไหม มีตังหุ่นเสือห่างแห่นใบจึงผ่านางแลบอิง โจกันหอมสินสั่งกินตานยาทานี
เอาได้ได้เอาฮะนี่นะฮะใช่นี่
ไปบุญกีเขาจอยกำจุจอดในลาปานวันผูกเปิ้นและจะตีกองและเฮยามกุ้งทองลูกออกตองนางเกี่ยวจะเข้าสู่เห็นธรรม
อาหารมามา มาหนึ่งอย่างนั้น มาดิ มาเนี่ยนั่งนั่งเนี่ย
นำโหเขาในคุ้งและอาวาสเปิ้ขอยกเขาและปัดกวาดอยู่สำละเบหัน
เอ้ยล่ะกูใจใช้ดีใช่แต่มีใช่มีเอากูจะ 啊，我打不你，你亏，
หน้าบาดเดียววันนี้ลูกก็มาอดเอากันและเป็นกันลูกเจ้า นำอุ่นใดมีซ้ำและเบายาสีฟันกันอยู่พร้อมตึงเข้มและปัดกวาด
我没他们不了，我打完来来来，你亏，
ปัดลาดอยู่คู่มือและในเติกเวหันลูกก็มาอดเอาการและเป็นกันลูกเจ้า
在呀，别在别在看本你婆。
กันว่าเขาอื้อสื่อพ่อแม่ออกยอตาน เจ้าพระพี่น้อยคันโหปิดงาเบงและปีเอ้ยวัน เปิ้นว่าเจ้าพระพี่น้อยคันโหเบงงาเคง เจ้าปิ้นพระหรือลูเห็น เจ้าปิ้นเทนและพร้อมสมาเนนหรือลูอัน พิมพานหือพระพี่น้อยกินเขาอยู่ได้
เออก็ว่าคน
เดี๋ยวเขาไปบนไปได้ปะเนี่ย
หน้าบาดเดียววันนี้ถึงมือตาวันควายโจกันปัดกวาดทรายใบหยา กันว่าหลามาแล้วหางแตงแสนเป็น โจกันย่อเกณฑ์หือตุ้นคู่และโคเขาทำพระเจ้าเล่าไว้ได้ปิ้นเกี่ยวดงยิงตั้งสามและปีเอ้ยวันนางก้อยแจ็ดตามพื้นและคือ เจ้าสุมจีพระปีใหม่ ตามไต่ห้องเมื่อเก่าและเปิดสืบกันมาปอและเมก็มีกุตาบุตีและไปอยู่อารามกว้าง ปินเตบุญก่อสร้างจาดแล้วเขาสู่เห็นธรรม มีเสียงจือและจำเขาเห็นธรรมและเครื่องโบสถ์ผู้โลดได้สอนแก้มสังขีดก็ปิน
เออไอ้เหี้ยอะไรวะกูก็ ไอ้ยิ้มได้
หน้าบาดเดียววันนี้โจกันสอนศิลแล้วย่อมือและข้อเผา ยังมีสังได้เป่าเมนพญามองสุมใจ ผู้สอนทำบทใดและสร้างเปมีกรรมในเสียงจือ มือตกมือและแอพระสูตรวัน เหตุการณ์ดีขึ้นและแอพระสูตรวัน กันว่าเหตุการณ์ดีและต้องพระเจ้า โจกันปัดกวาดเผียวยามเจ้าในเติกเวหัน อันว่าเหตุการณ์ดีและขึ้นและต่อแห่งพระใจ โจกันสุขอยู่ไว้ที่ให้บุญกรรมเติมจันพยาปัญญาเจ้ายังแค้นได้เลอหมู แอบหมูดุยพระพี่น้อยเผียวควาดบาลาม บัดจองกว่างใสงามสลาอาด เปอขอยงเขาแลปัดกวาดเผียวคู่มือโคบเขาเห็นธรรมตุปีลงก็มาจำเขาห่างแสนเป็ดก็ตามโดยจอ